ในเช้าวันนี้น้องบินขอดูฝนสักนิดหนึ่งก่อนนะให้ภาพคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ฝนฟ้า
ฝนฟ้าอากาศ
เนี่ยครับวันนี้เป็นฝนฟ้าอากาศของประจำวันนี้นะครับที่มีการรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็พบว่าวันนี้เนี่ยฝนก็ไม่เยอะนะเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันว่าฝนเนี่ยไม่เยอะแต่กลายเป็นว่าพอตอนบ่ายพี่ถนอมฝนตกหนักมากที่กรุงเทพไม่รู้จังหวัดอื่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ในส่วนของวันนี้นั้นนะครับภาคเหนือที่มีการรายงานเข้ามาก็คือฝนฟ้า
ครับ
30% ของพื้นที่เท่านั้นเองเท่ากับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลางก็30กรุงเทพก็30ตะวันออกก็30นะครับยกเว้นทางฝั่งภาคใต้นะครับฝนสูงขึ้นมานิดนึงนะครับภาคใต้อ่าวไทยเนี่ย
ครับ
40% ส่วนอันดามันเนี่ยก็จะเยอะกว่าก็คือ 60% ของพื้นที่นะครับ
ครับ นี่เรื่องของฝนนะฮะช่วงนี้ก็อย่างว่าฝนน้อยนิดหนึ่งนะ
ฮะ
มิถุนากรกฎานะครับ แต่ว่าถ้าดูจากรายงานที่ทาง กรม ส่วนงานที่รับผิดชอบเรื่องน้ำนี่นะครับเขาก็พบว่าปีนี้เนี่ยไม่ประสบปัญหาภัยแล้งถือเป็นความสำเร็จเลยนะ
ครับ ปี64เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีพื้นที่ประสบภัยแล้งเลยนะครับในการสรุปผลการดำเนินงานมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เขามีการจัดทำโครงการต่างๆมากมายนะครับแก้ไขปัญหาภัยแล้งเนี่ยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ในฐานะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช. และผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนช.นะครับก็แถลงถึงผลความสำเร็จในการบูรณาการแก้ปัญหาน้ำในช่วงฤดูแล้งปี 64/65 ว่าที่ผ่านมา มีผลงานเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งส่งผลให้ประเทศไทยไม่มีการประกาศพื้นที่ภัยแล้งซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติตามมาตรการและแผนเผชิญเชิงรุกเพื่อรับมือภัยแล้งที่วางไว้สามารถลดและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ภัยแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
สำหรับการเตรียมรับฝนปีนี้นะครับ65นะครับรัฐบาลได้กำหนดไว้13มาตรการรับมือฤดูฝนโดยเพิ่มเติม3มาตรการจากเดิมปี64ที่มี10เช่นการคาดการชี้เป้าพื้นที่น้ำท่วมการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำการปรับปรุงระบบการระบายน้ำและสิ่งกีดขวางทางน้ำตลอดจนตรวจความมั่นคงปลอดภัยของ คันทำนบและผนังกั้นน้ำ
อืม
พร้อมมอบนโยบายให้ทุกหน่วยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากอย่างต่อเนื่องเพื่อดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุให้ได้ครับ
ครับ
นี่ก็ถือว่า เป็นความสำเร็จว่าปีนี้เราผ่านพ้นเรื่องภัยแล้งคือปีนี้ปี 64/65 ไม่มีปัญหาภัยแล้ง
ครับ อืม
แล้วก็ปีนี้ฝนมาก็เตรียมแผนรับมือทั้งหมด13มาตรการ
ครับ
ปีที่แล้ว10วันนี้เพิ่มอีก3เป็น13มาตรการ
อืม
นะครับ
ก็ถือเป็น การร่วมด้วยช่วยกันของทุกหน่วยงานนะครับ
ครับ
ในการที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าเรื่องน้ำในเรื่องสำคัญมากนะ
ครับ
ไม่ว่าจะน้ำแล้งหรือว่าน้ำท่วมเนี่ยสำคัญทั้งสองอย่างเลยดังนั้นต้องจัดการถ้าเราจัดการดีๆนี่แหละครับผลสำเร็จก็จะเกิดขึ้นแบบนี้
ครับ
ครับ
ให้ภาพอีกนิดหนึ่งนะภาคเหนือฝน 30% ภาคอีสาน 30 ภาคกลาง 30 ตะวันออก 30 กรุงเทพปริมณฑล 30 นะ แล้วก็ภาคใต้อันดามันที่อุตุเขาออกประกาศเตือนเนี่ย
ครับ
นะครับก็ 60% แล้วก็ฝั่งอ่าวไทย 40% ครับ
ครับ
ก็ 30 ถึง 60% นะส่วนใหญ่ก็ 30%
ครับก็ไม่เยอะมากนะ
ครับ